มีคำถามหนึ่งครับ ผมว่าคนวัยทำงาน วัยผู้ใหญ่หลายคนเลยต้องเคยแบบ ถามตัวเองแน่ ๆ ว่า เอ๊ะทำไมเรื่องเพื่อนเนี่ย พอโตขึ้นมันดูซับซ้อนขึ้น ยากขึ้นจังเลยนะ
อืม ใช่เลยค่ะ
ไม่เหมือนตอนเด็กๆที่แบบง่ายมากเลย
จริงค่ะ ตอนเด็กๆ เหมือนไม่ต้องพยายามอะไรมากเนาะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ดูครับว่า จริง ๆ แล้วไอ้เรื่องมิตรภาพในวัยผู้ใหญ่อะมันมีความลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ที่อาจจะไม่มีใครเคยบอกเรามาก่อน
ค่ะ ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ ประเด็นนี้ เพราะมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกส่วนตัวของเราอย่างเดียว แต่มันมีปัจจัยมีเหตุผลที่อธิบายได้จริง
อ๋อ มีคำอธิบายด้วย
ๆ ค่ะ ข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเขาชี้ไปที่สิ่งที่เรียกว่าการกระจัดกระจายครั้งใหญ่ หรือ the Great Scattering นะคะ
การกระจัดกระจายครั้งใหญ่
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ตอนเรียนมหาลัยหรือสมัยเรียนเนี่ย เราอยู่ใกล้ๆกัน ตารางเรียนก็คล้ายๆกัน เจอกันง่ายมาก
ใช่เลย แทบจะเจอทุกวัน
แต่พอเราโตขึ้นเข้าสู่วัยทำงานเนี่ยแต่ละคนก็มีเส้นทางชีวิตของตัวเอง มีภาระหน้าที่ มีครอบครัว มีงานที่ตารางเวลาต่างกันแบบว่า สุดขั้วเลยก็มี
จริงครับ แค่นัดกินข้าวยังยากเลยบางที
นั่นแหละค่ะ โอกาสที่จะได้เจอกันใช้เวลาดีๆ ด้วยกันจริง ๆ มันก็น้อยลงแบบเห็นได้ชัดเลย อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆเลยค่ะ
อืม เข้าใจเลยครับ แล้วนอกจากเรื่องเวลาเรื่องระยะทางที่ว่าเนี่ย มันมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ ที่ทำให้มิตรภาพมันเปลี่ยนแปลงได้อีก
มีค่ะ ในข้อมูลเขาพูดถึง 3 เสาหลักสำคัญของมิตรภาพเลยนะคะ ที่พอเราโตขึ้นเนี่ย เสาพวกเนี้ยมันมักจะสั่นคลอนไม่มั่นคงเหมือนเดิม
สามเสาหลักมีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยก็คือความใกล้ชิดทางกายภาพหรือ proximity ค่ะ ก็คือการได้เจอกันบ่อยๆ อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้
ครับผม
2 คือช่วงเวลาชีวิตที่สอดคล้องกันหรือ timing อันนี้หมายถึงการที่เราอยู่ใน stage ชีวิตคล้ายๆกันนะคะ เช่น โสดเหมือนกัน หรือมีลูกเล็ก ๆ เหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจแล้ว นึกออกเลยครับ บางทีเพื่อนที่ยังโสดก็อาจจะไม่เก็ตปัญหาคนมีลูก หรือกลับกัน
ใช่เลยค่ะ และเสาที่ 3 ก็คือพลังงานหรือความเข้ากันได้หรือ energy อันนี้อาจจะลึกซึ้งหน่อย คือมันเกี่ยวกับทัศนคติ ค่านิยมหรือความสนใจ ที่มันก็อาจจะเปลี่ยนไปตามวัยหรือประสบการณ์ของเรา
อืม
การที่เสาหลักทั้ง 3 อย่างนี้มันเปลี่ยนไปเนี่ย ไม่ได้แปลว่าใครผิดหรือใครไม่ดีนะคะ แต่มันเป็นธรรมชาติมากๆของการเติบโต แล้วก็เป็นเหตุผลหลักเลยที่ทำให้มิตรภาพบางอย่าง มันอาจจะค่อยๆ จางหายไปเอง
โหพอฟังแบบนี้แล้วนึกถึงเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งในข้อมูลเลยครับ เป็นประสบการณ์ของผู้เขียนเองเลยที่เขาเล่าว่า ตอนเป็นคุณแม่ลูกอ่อนใหม่ๆเนี่ยเขารู้สึกเหมือนถูกเพื่อนสนิทกลุ่มเดิมทิ้งเลย
อืม
เพราะตารางชีวิตก็ไม่เหมือนเดิม ความสนใจก็เปลี่ยนไป ฟังแล้วแบบรู้สึกเจ็บปวดแทนเลยนะ มันคงมีความรู้สึกน้อยใจ ความขมขื่นเกิดขึ้นไม่น้อยเลยจริง
ใช่ค่ะ ความรู้สึกแบบนั้นมันจริงมากๆเลยนะ แล้วตรงนี้เองค่ะที่มีแนวคิดหนึ่งในข้อมูลน่าจะเข้ามาช่วยได้ เขาเรียกว่า let them
ๆ Let them ปล่อยพวกเขาไป
เออประมาณนั้นค่ะ แต่มันไม่ใช่การยอมแพ้หรือแบบตัดขาดไปเลยนะคะ แต่มันคือการทำความเข้าใจและยอมรับความจริงว่าเราเนี่ยไม่สามารถไปควบคุมความคิด การกระทำหรือการเปลี่ยนแปลงของคนอื่นได้
อืม
เพื่อนอาจจะห่างเหินไป อาจจะมีเหตุผลส่วนตัวของเขาที่เราไม่รู้ หรือชีวิตเขาอาจจะวุ่นวายมากจริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่เพราะเราไม่ดีพอ หรือเราทำอะไรผิดไป การยอมรับตรงนี้ได้เนี่ย มันช่วยลดความเจ็บปวด ลดความรู้สึกโทษตัวเองลงไปได้เยอะเลยค่ะ เหมือนเป็นการปลดปล่อยตัวเราเองจากสิ่งที่มันนอกเหนือการควบคุมของเรา
โห เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ การยอมรับหรือ let them นี่น่าจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญมาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ
แต่พอยอมรับแล้วเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนต้องอยู่เฉย ๆ หรือเปล่าครับ แบบว่ารอให้คนอื่นเข้ามาหา หรือรอให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นเอง แล้วถ้าเรายังอยากมีเพื่อนอยู่ล่ะครับ จะทำยังไง
คำถามดีมากเลยค่ะ เพราะมันนำไปสู่อีกแนวคิดที่ต้องมาคู่กันเลยคือ Let me
Let me ปล่อยให้ฉัน
ค่ะ ปล่อยให้ฉันลงมือทำเองประมาณนั้นค่ะ จากเรื่องเดิมนะคะ ผู้เขียนคนเดียวกันเนี่ย พอเขาย้ายไปเมืองใหม่แล้วรู้สึกเหงามากๆ สุดท้ายเขาก็เหมือนตระหนักได้ว่ามิตรภาพดีๆ ในวัยผู้ใหญ่อะมันไม่ได้ลอยมาหาเราเองนะ
อ๋อ
แต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นมา ต้องเป็นฝ่ายเริ่ม ต้องกล้าที่จะ go first หรือ
Go first.
ไปก่อน
ไปก่อน หมายถึงยังไงครับ
ก็อย่างเช่น กล้าที่จะแนะนำตัวเองก่อน กล้าที่จะชวนคุยก่อน กล้าที่จะเปิดตัวเองแสดงความสนใจในตัวคนอื่นก่อนนะคะ
หมายความว่า เราต้องเปลี่ยนบทบาทจากคนที่รอคอย เป็นคนสร้างความสัมพันธ์ที่เราอยากมีขึ้นมาเอง
ถูกต้องเลยค่ะ Let me เนี่ยคือการกลับมารับผิดชอบความสุขทางสังคมของตัวเราเอง ไม่ต้องรอให้ใครมาหยิบยื่นให้
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นการค่อยๆ สร้างสิ่งที่ในข้อมูลเรียกว่านั่งร้านทางสังคมหรือ social scaffolding ขึ้นมารอบตัว
นั่งร้านทางสังคม
ค่ะ มันก็คือเครือข่ายคนรู้จักที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วยในชีวิตประจำวัน อาจจะไม่ต้องสนิทมากก็ได้นะคะ เช่น คนที่เจอกันที่ฟิตเนส เพื่อนบ้าน บาริสต้าที่ร้านกาแฟเจ้าประจำ
อ๋อ คนรอบๆตัวเรานี่เอง
ใช่ค่ะ การมีปฏิสัมพันธ์เล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้มันช่วยให้เรารู้สึกเชื่อมโยง ไม่โดดเดี่ยว และมันก็ยังเปิดโอกาสให้เราอาจจะได้เจอคนที่คลิกกันจริง ๆ จังๆ ได้ด้วย มันคือการเปลี่ยนจากการรอคอยเป็นการลงมือทำค่ะ และตระหนักว่าเราสามารถสร้างมิตรภาพดีๆ ได้เสมอไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่า การเข้าใจธรรมชาติของมิตรภาพในวัยผู้ใหญ่เนี่ยมันต้องมี 2 ส่วนควบคู่กันไปเลยนะครับ คือ 1. การยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่คนคุมไม่ได้ หรือ let them
ค่ะ
และ 2 คือการลุกขึ้นมาสร้างความสัมพันธ์ที่เราต้องการด้วยตัวเอง หรือ let me
ใช่เลยค่ะ เป็นเหมือนสองด้านของเหรียญจริง ๆ ที่ต้องไปด้วยกัน ถึงจะช่วยให้เราจัดการเรื่องเพื่อนในวัยผู้ใหญ่ได้ดีขึ้น รับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็ยังสร้างสิ่งดีๆ ให้ตัวเองได้ด้วย
ครับผมเข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลย
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆค่ะ ที่อยากจะชวนให้ลองคิดตามกันดูค่ะ
ครับ
คือถ้าเราลองเอาหลักการ Let Me หรือการเป็นฝ่ายเริ่มต้นอย่างมีสติเนี่ยแหละค่ะ ไปปรับใช้ แต่ไม่ใช่แค่กับการหาเพื่อนใหม่นะ
อืม
แต่ลองมองไปที่ความสัมพันธ์เดิมๆของเราที่อาจจะดูห่างเหินกันไปแล้วล่ะคะ
อืม น่าคิดครับ
การที่เราลองเป็นฝ่ายไปก่อน เพื่อจะฟื้นฟู หรืออาจจะแค่ให้คำจำกัดความใหม่กับความสัมพันธ์เก่าๆที่เรามีอยู่เนี่ย มันอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่น่าประหลาดใจในรูปแบบไหนได้บ้าง ลองเก็บคำถามนี้ไปขบคิดกันดูนะคะ